สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องตกปลาช่องเล็กช่องนี้นะครับผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ได้มาลง ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอีกหนึ่งวันนะครับแต่ว่าหมายนี้ จะเป็นหมาย หัวดูดนะครับ ฝั่งแม่น้ำคูนะครับแยกพวงมาลัยนะครับ ก็วันนี้ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนเช่นเคยครับ ก็ มาก็เอามานอนพักผ่อน รอตกเช้านะครับเผอิญตั้งแต่เช้ามาฝนตกกระหน่ำไม่ได้หยุดเลยครับ เพิ่งจะ น้ำเพิ่งจะลด ฝนเพิ่งจะหยุดนะครับแต่ก็ยังครึ้มอยู่ยังมีเม็ดไปปลอยอยู่นะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าวันนี้จะมี ได้ปลาอะไรบ้างนะครับ วันที่ฝนตกกระหน่ำหนึ่งขนาดนี้ น้ำนี่ได้ไล่ขึ้นมานะครับ ที่แรกน้ำอยู่นู่นนะครับบาร์อยู่ด้านนู้นครับ น้ำอยู่เลยบาร์ไปฝั่งนู้นคืนเดียวน้ำขึ้นมา เลยบาร์ออกมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ ลองมาดูนะครับว่าฝนตกอย่างนี้จะมีปลาอะไรกินบ้างนะครับ ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็มาลุ้นเลยครับว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับไปลุยเลยครับ มันอยู่ล่างนี่แล้ว
ใช่หรือเปล่าปลาดูตรงนี้
ใช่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 ปลาดู
ปลาดูที่
อันนี้จะปลาโดดเดี๋ยวไม่ต้องลงจะ บอก จะดึงหนีเอ็นอยู่ จะดึงหนีเอ็นของลุงตูมออกมาก่อน
เดี๋ยวมันมีปัญหาครับ โอ้ปลานิลตัวใหญ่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 
เน้นนะ ใช่ไหม
ใหญ่ใช่ใช่ใช่ ใหญ่เลยแดงเลย
มันดึงตั้งนานแล้วผมก็เห็นคันมันไหลตั้งนานแล้วผมก็เอ๊ะลุงตุ่มแกล้งเปล่าวะเนี่ย ที่คันมันรั่วไปแล้วผมลงไปเขี่ยคันน่ะ จับคันขึ้นมา
ใหญ่ใหญ่
ลุงตุ่ม
เออ ตัวเดียวมากู ยังใหญ่เอ้ยไอ้ไปเลยโชว์ไปหมายเรื่อยๆเด้อ
ผมก็ว่าเอ๊ะลุงตุ่มแกล้งผมว่าเบ็ดมันรวบไปทีนึงแล้วผม ค่อยๆตึงสายขึ้นมาไว้เฉยๆมันไหลมามันรวบไอ้เนี่ยที่คันรวบไปที่
มันรวบไปยังไง อ๋อมันรวบไอ้พวกที่อยู่น่ะ
ในคันเนี่ยมันรวบไปตั้งแต่ตอนนั้นผมเนี่ยมองหน้าลุงตูมอยู่
ไม่
ปลาแอบกินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เห็นคันไหลก็คิดว่าโดนลุงก็แกแกล้ง
ไม่เพราะว่า
เออ โอ้
ถ้าจะแก้ก็คือ
ก็แง่ไปดูลุงตุ่มลุงตุ่มก็ไม่อมยิ้มอมอะไรเลยผมก็เลยสงสัยไว้เฉย
เอาก็แต่ก็นั่งตรงนี้เลยที่ไปถึงได้ไงจะเอาอะไรไปแย่ ไม่มีอะไรแย่สักอย่าง
เอ๊ะนู่นตั้งแต่ตอนฝนตกนู่นไง
เจ้
มันดึงตั้งแต่นู่นแล้วที่ผมตีไปพักแรกนู่น
ว่าจะอยู่มันก็อยู่ง่ายๆเนาะ
นี่ครับ ไซโลครับ เป็นเรื่องที่ตลกมากเลยครับ ก็นึกว่าลุงแกแกล้งไงเห็นคันมันรวบมา
กินเงียบมันกินเงียบ
ก็เลยตึงสายไว้เฉยสายหย่อนก็เลยไปวัดขึ้นมาก็เอ้ามันมีปลาอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่
หนัก
โอเคไซโลไซโล
ตัวที่สามครับ
โอเคครับลุ้นต่อครับ
ปลากินแล้วยังมานั่ง ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวก็เฮ็ดนั่นตัว
สำหรับปลาตะเพียนนะครับวันนี้ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ฝากให้ยายแกทำให้ก่อน กลับนะครับเพื่อกลับไปแล้วจะได้ไม่ต้องไปนั่งทำนะครับ
เออลำบาก
ไปแล้ว เอาละครับปลาตะเพียน
น่าจะตัวใหญ่เลย
ไซส์น่าจะใหญ่อยู่นะครับ
น่าเกลียเลย ใจดีอยู่ กินปั๊บกินปั๊บ
มองปลาตะเพียนนะครับ
ทุบหัวเลยดิ เตะเต้ย โค้งหักออก
ตั้งแต่เช้ายัน4 โมงเย็นเพิ่งจะมีแดดครับ นอกนั้นมีแต่ฝนอย่างเดียวนะครับ ก็ คลิปวันนี้ก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดครับ ฝนมันแรงมากครับ เปิดกล้องก็คอยจะโดนแต่ฝน แต่ปลาตะเพียนวันนี้ค่อนข้างไซส์สวยอยู่นะครับ ไซส์โตๆดี ดูลุงแกตีเบ็ดไปก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ได้มาถึงท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปของวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังว่างๆอยู่นะครับ ก็เลยจะมีโอกาสได้ลงคลิป มาราธอนบ่อยๆอยู่นะครับ แต่ผลงานวันนี้ก็ไม่เลิศหรูครับ ปลาค่อนข้างจะ บางตัวมากครับ ส่วนลุงบาข้างๆเจ้าประจำวันนี้ก็ ขึ้นไป2หางเองครับ นอกนั้นไม่แตะเลย ก็ ฝนมันตกด้วยครับ ตกตั้งแต่เช้ามืดเลย ทั้งคืนเมื่อคืนก็ทั้งคืน แล้วก็มาเช้ามืดนี่ก็ตกแรงมาก ยันบ่ายยัน เที่ยงมีแดด4 โมงเย็นนี่เองครับ ก็ <coughs> ผลงานวันนี้ก็มีได้ปลาตะเพียนเยอะพอสมควรครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ เพราะว่า ฝนมันลงอยู่ แล้วก็ไม่สามารถเอากล้องออกมาถ่ายได้ครับ ถึงจะหลบฝนข้างในก็ที่ตั้งมันไม่มีก็เลยลำบากหน่อยครับ ก็ปลานิลวันนี้ก็ ได้ไซโลไปตัวเดียวเองครับ นอกนั้นก็ไม่แตะเลยครับ ไม่ขยับเลยเบ็ดไม่ขยับ ก็เลย ได้แต่ปลาตะเพียนปลาตะเพียนค่อนข้างเยอะมากครับ เข้าตลอดเลย แล้วก็ฝนลงค่อนข้างจะลำบากหน่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ โอเคครับ ถ้าไงก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพบคลิปหน้าที่ไหน อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าไปที่ไหนจะ อัปเดตมาให้ดูอีกทีนะครับ